หลังจากมีการปรับครม.ครับสิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมากมายนั่นก็คือเรื่องของการลาออกของทางคุณปานปรีย์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แน่นอนครับว่าน่าจะมีแคนดิเดตขึ้นมารายชื่อหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณมาริษเสงี่ยมพงษ์ซึ่งท่านเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นทูตมาหลากหลายประเทศครับแล้วก็มีความสัมพันธ์กับทางบ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามครับณขณะนี้เองเนี่ยการต่างประเทศของประเทศไทยถือว่าคืบหน้าแล้วก็ มีแนวโน้มเนี่ยเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในหลากหลายมิติแต่อย่างที่บอกว่าการทำงานของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญครับหนึ่งในเรื่องของประเทศต่างๆรวมถึง อิสราเอลเนาะ ก็ยังมีแรงงานไทยนะครับที่โดนกลุ่มฮามาสจับตัวไปยังไม่ได้ปล่อยนะ อีกจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว2นั่นก็คือเพื่อนบ้านของเราโดยเฉพาะประเทศพม่าเนี่ยก็ยังมีความไม่สงบภายในประเทศและส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างชัดเจนครับในเรื่องของผู้อพยพแล้วก็ความไม่สงบบริเวณชายแดนอันนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ขณะที่ในประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหรับเองเนี่ยก็มีความไม่สงบนะครับสงคราม มากมายรวมถึงเรื่องของการแซงชั่นการบอยคอตอะไรอย่างนี้ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงนี้เนี่ยสำคัญแล้วก็จำเป็นมาก และแน่นอนว่าคุณปานปรีย์เนี่ยสามารถบริหารจัดการได้อย่างดีเยี่ยมครับก็ต้องดูว่ารัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยจะสามารถบริหารจัดการสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เป็นยังไงบ้างจะสร้างความหวังใหม่ให้กับ ประเทศไทยได้หรือเปล่าสำหรับกระทรวงการต่างประเทศครับ